สวัสดีกับทางท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเอ่อผมนะครับพรเทพ ฤกษ์ศิริสุขมาจากบริษัท Alphast Thailand นะครับ ก็จะมาแชร์นะครับความรู้ดีๆในเชิงของตัว EAM นะครับ วันนี้เนี่ยหัวข้อของเราก็จะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของข้อมูลของสินทรัพย์นะครับ ว่าตัวข้อมูลของสินทรัพย์เนี่ยมันสามารถที่จะแปลมาเป็นขุมทรัพย์ของโรงงานได้อย่างไร แล้วก็การใช้ระบบ EAM เนี่ยจะใช้ยังไงให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ ก็ เอ่อเดี๋ยวเบื้องต้นผมขออนุญาตแนะนำเกี่ยวกับตัวบริษัทนิดนึงนะครับ ปัจจุบันเนี่ยตัวผมเองทำงานอยู่บริษัท Alphast Thailand นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเราเพิ่งจะทำการ rebranding มานะครับจากบริษัท Rescue Thai บางท่านอาจจะคุ้นเคยกับชื่อ Rescue Thai มาก่อนนะครับ เพราะว่าทางตัวผมเองแล้วก็ทีมงาน Alphast เนี่ยเคยไปออกงานในอีเวนต์ต่างๆนะครับในนามของ Rescue Thai นะครับ เราก็อาจจะเคยเจอกันบ้างนะครับ เคยพูดคุยกันนะครับ ในหัวข้อที่เกี่ยวกับ อี อาร์ พี แล้วก็ EAM นะครับ ก็ปัจจุบันเนี่ยฐานะของบริษัท Alphast Thailand เนี่ยครับเราเป็นบริษัทที่อยู่ในเครือของ Alphast Group นะครับ ก็คือมี Headquarter อยู่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ปัจจุบันเนี่ยเราจะมีอยู่ทั้งหมด สาม สาขา สาม ประเทศ ก็คือที่ญี่ปุ่นประเทศไทยแล้วก็ที่อเมริกานะครับ ปัจจุบันเนี่ยเรายังมุ่งเน้นโฟกัสไปที่ตัวโซลูชันของ ไอ เอฟ เอส นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวโซลูชันที่เป็น อี อาร์ พี EAM นะครับ ตัว Supply Chain Management รวมไปถึงตัว Project Management ด้วยนะครับ เพื่อเป็นการช่วยเหลือให้กับผู้ประกอบการในเมืองไทยนะครับ ได้สามารถใช้ตัวซอฟต์แวร์ระดับโลกนะครับ อย่าง ไอ เอฟ เอส เนี่ยนะครับที่มาจากสวีเดนนะครับ เพื่อไปช่วยในเรื่องของ Business Challenge ต่างๆนะครับ อ่าก็ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ก่อนที่ผมจะลงไปในเนื้อหาเนี่ยครับ มีตัวเลขที่น่าสนใจอยากมาแชร์ให้ทุกท่านได้ฟังกันนะครับ ก็คือว่า ปัจจุบันเนี่ยมันมีตัวเลขในเรื่องของการที่เปลี่ยนจาก ตัว product centric เนี่ยมาเป็นตัว service centric นะครับ หมายความว่าผู้ประกอบการปัจจุบันหรือว่าคนที่เอ่อเป็นคนผลิตตัวสินค้าเนี่ยครับ เริ่มมีการเปลี่ยนเทรนด์นะครับ จากที่ผลิตสินค้าอย่างเดียวเนี่ยเริ่มไปให้ความสำคัญในเรื่องของงานบริการมากยิ่งขึ้น แล้วในปัจจุบันเนี่ยครับตัวเลขที่มีการ survey ออกมาเนี่ยจะเห็นได้ว่า รายได้ที่เกิดขึ้นจากส่วนนี้เนี่ยครับที่มันเป็นงานบริการเนี่ยมันมีการเพิ่มขึ้นประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ตัวเลขเนี้ยกำลังจะบอกอะไรกำลังจะบอกว่าในโลกปัจจุบันเนี่ยมันเริ่มมีการให้ความสำคัญเรื่องของงาน maintenance งานซ่อมบำรุงรวมไปถึงเรื่องของงานบริการนะครับมากยิ่งขึ้น ซึ่งไองาน scope เหล่านี้เนี่ยนะครับมันจะอยู่ในคอนเซปต์ของเรื่องตัวระบบ EAM ตัวนี้แหละนะครับที่มันจะสามารถเข้ามาใช้ทั้งภายในโรงงานของผู้ประกอบการเอง แล้วก็รวมไปถึงภายนอกโรงงานนะครับ หรือที่มันเป็น external service ต่างๆนะครับ ที่สามารถ ไปให้บริการกับงานลูกค้าต่างๆได้เงี้ยครับ อ่าตรงนี้มันก็เป็นสัญญาณที่น่าสนใจครับว่าเอ๊ะในปัจจุบันเนี่ยนอกเหนือจากตัวระบบที่เราพูดถึงตัว เอ ไอ ต่างๆแล้วนะครับ เทคโนโลยีที่มันมา มาควบคู่กันเนี่ยมันก็ยังมีระบบเรื่องของตัว EAM นะครับที่มุ่งเน้นไปในเรื่องของงานซ่อมบำรุงเนี่ยเริ่มมีการพูดถึงแล้วก็พัฒนากันมาอย่างต่อเนื่องนะครับ อ่าทีนี้เนี่ย จริงๆแล้วเรื่องของงานซ่อมบำรุงเนี่ยครับมันมีประวัติมายาวนานเหมือนกันนะครับก็คือสอดคล้องกับตัว อ่า Industry ห้าจุดศูนย์ เนาะอ่าปัจจุบันเนี่ย สองพันยี่สิบห้า เราก็จะพูดถึงเรื่อง Industry ห้าจุดศูนย์ ละเอ่อ ตัวของงาน Maintenance เนี่ยนะครับมันก็สอดคล้องควบคู่ไปกับตัวเทรนด์ของ Industry ห้าจุดศูนย์ เช่นเดียวกันนะครับปัจจุบันเนี่ยเราก็เริ่มอยู่ในยุคที่เปิดไปในยุคของ ห้าจุดศูนย์ แล้วนะครับจากประวัตินะครับตั้งแต่ยุค หนึ่งจุดศูนย์ เลยนะครับที่มีการ วางแผนงานซ่อมบำรุงที่เป็นในเชิงของ Reactive นะครับเวลาเครื่องจักรเสียหรือว่าตัวที่มันเป็น asset ในโรงงานเนี่ยครับเกิดการ breakdown หรือเสียเนี่ยก็คือค่อยเป็นในเชิงที่เข้าไปตามซ่อมเก็บงานนะครับแล้วก็ค่อยพัฒนาเป็นในยุคของ สองจุดศูนย์ นะครับที่มีการพูดถึงในเรื่องของ preventive มากยิ่งขึ้นนะครับมีการหาตัว data ต่างๆเนี่ยมาทำการวิเคราะห์เพื่อที่จะสามารถสร้างเป็นแผนในเชิงของ preventive ในโรงงานได้แล้วก็วางแผนที่เป็นงานซ่อมบำรุงนะครับในแต่ละ period ไป แล้วก็มีการพัฒนานะครับจาก สองจุดศูนย์ เป็น สามจุดศูนย์ แล้วนะครับที่มีการนำเรื่องของตัว condition หรือว่าเรื่องของเงื่อนไขหรือว่าสถานะของตัวเครื่องจักรเนี่ยครับมาทำการประยุกต์ใช้แล้วก็มาควบคู่ในเรื่องของการวางแผนงานซ่อมบำรุงมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งในยุคนี้เราก็จะพูดในเรื่องของตัวเซนเซอร์เนาะเรื่องของตัว alert ต่างๆที่มันจะไปติดตามเครื่องจักรอะไรพวกนี้นะครับเซนเซอร์เหล่านี้เนี่ยก็คือจะเป็นตัวกลางที่เชื่อมระหว่างตัว ตัวฮาร์ดแวร์ที่เป็นเครื่องจักรนะครับแล้วก็ทำการลิงก์เข้ามาในส่วนของตัวซอฟต์แวร์ที่เป็นระบบหลังบ้านเพื่อทำการวิเคราะห์ข้อมูล gen ออกมาเป็นรายงานต่างๆนะครับให้ทางทีม ดูแลฝ่ายทีมช่างนะครับหรือแม้ทั้งทีมผู้บริหารเองเนี่ยได้รับทราบถึงสถานะปัจจุบันของตัวโรงงานหรือว่าเครื่องจักรแต่ละตัวจนนำไปสู่ในยุคของ สี่จุดศูนย์ นะครับที่ เราเริ่มมีการพยายามที่จะเอาข้อมูลพวกนี้นะครับใน สามจุดศูนย์ เนี่ยมาทำการวิเคราะห์แล้วก็พยากรณ์แล้วว่าเอ๊ะฉันจะสามารถรู้ได้ไหมว่าในอีกกี่เดือนข้างหน้าเนี่ยเครื่องจักรของฉันจะไม่สามารถทำงานได้หรือว่าจะเกิดการ breakdown อะไรเงี้ยนะครับก็มีการคิดค้นในเรื่องของตัว data set ต่างๆหรือว่าในเชิงของอัลกอริทึมที่พยายามจะตีความหมายนะครับของตัว behavior ของเครื่องจักรหรือว่าตัวสถานะของเครื่องจักรเนี่ยนะครับให้สามารถ กับให้สามารถบ่งบอกได้ว่าณตอนนี้เนี่ยทางผู้ประกอบการเองหรือว่าทาง ฝ่ายแผนกซ่อมบำรุงเนี่ยควรจะต้องระวังเรื่องอะไรเป็นพิเศษนะครับจนนะครับนำมาสู่ยุคปัจจุบันปี สองพันยี่สิบห้า นะครับในยุค ห้าจุดศูนย์ ที่เป็นในเชิงของ prescriptive ละหรือก็คือว่านอกเหนือจากที่เราจะพยากรณ์ในเชิงของ ปัญหาที่มันอาจจะเกิดขึ้นในอนาคตแล้วเนี่ย ระบบจะช่วยเป็นผู้ช่วยให้กับทาง user เลยว่าคุณจะต้องเตรียมพร้อมยังไงหรือคุณต้อง action ยังไงเพื่อ เอ่อรองรับกับปัญหาเหล่านั้นนะครับแทนที่จะบอกสิ่งที่จะตามมาอย่างเดียวแต่จะมีการแนะนำมีการ assist แล้วก็มีทาง guideline ในเชิงของการ action ด้วยนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นประวัตินะครับของในเชิงของ maintenance ที่ มีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ในอดีตนะครับจนถึงปัจจุบัน ทีนี้นี่เราเรามาดูในส่วนของตัวประเภทของข้อมูลแล้วกันนะครับ เพราะว่าแน่นอนถ้าวันนี้เนี่ยเอ่อถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่พยายามมองหาตัว solution หรือว่าอยากจะใช้ตัวซอฟต์แวร์เพื่อไปพัฒนาในมิติของงานซ่อมบำรุงในโรงงาน นะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยคือเราจะต้องรู้ก่อนเลยว่าข้อมูลที่จะเอามาใช้กับส่วนนี้เนี่ยจะมีข้อมูลประเภทอะไรบ้างนะครับ หลักๆเนี่ยที่ผมสรุปมาก็จะมีข้อมูลประเภทเนี่ยอยู่ สี่ ประเภทนะครับ ก็คือ หนึ่ง เลย ที่เป็น operational data นะครับ หรือว่าข้อมูลในเชิงของงาน operation ทั่วไปนะครับ ซึ่งมันก็จะประกอบไปด้วย ชั่วโมงการทำงานนะครับ ตัว reporting time ต่างๆนะครับ หรือว่า output ที่เกิดจากตัว machine เหล่านั้นนะครับ รวมไปถึงเรื่องของที่เป็นเรื่องของอุณหภูมิ หรือว่าเรื่องของตัว vibration อะไรพวกนี้นะครับ ก็จะเป็นอยู่ในหมวดหมู่ของ operation data นะครับ แล้วก็ถัดมาก็จะมีประเภทในเชิงของตัว history เนาะอ่าว่าในมุมของ maintenance history เนี่ยในอดีตเราเคยมีการซ่อมบำรุงไปแล้วกี่ครั้งนะครับ เคยเกิดปัญหา breakdown หรือว่าเกิดปัญหา issue ต่างๆเนี่ยไปแล้วกี่ครั้งนะครับ เรื่องของ service log นะครับมีการซ่อมบำรุงด้วยทางทีมช่างคนไหนเมื่อไหร่เนี่ยครับ ก็จะเป็น ในกลุ่มของประเภท maintenance data maintenance history นะครับ ประเภทที่ สาม เลยก็คือจะเป็นตัว condition data หรือก็คือตัวสถานะ นะครับ สถานะของตัวเครื่องจักรนะครับ ที่ว่าในณ period ช่วงนั้นๆเนี่ยนะครับ เครื่องจักรแต่ละตัวหรือ asset แต่ละตัวเนี่ยนะครับ มีการทำงานออกมาเนี่ยมีสถานะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ซึ่งแน่นอนในแต่ละเครื่องจักรเนี่ยมันก็จะมีสถานะที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ผู้เจ้าของโรงงานเนี่ยหรือว่าผู้ใช้งานเนี่ยเราก็จะต้องมีความ เข้าใจแล้วก็ สามารถที่จะตีความหมายในส่วนของตัว condition data ตรงนี้ออกมานะครับ เพื่อจะไปใช้ประโยชน์ในในเชิงของการวิเคราะห์ต่อไปได้ แล้วก็สุดท้ายเลยก็คือจะเป็นประเภทของตัวที่เป็น pattern นะครับ หรือก็คือว่าตัว ข้อมูลนะครับที่มันจะบ่งบอกถึง behavior ของตัวเครื่องจักรแต่ละตัวว่าในแต่ละวันที่มีการทำงานเนี่ยครับมันมี pattern up and down ในรูปแบบไหนบ้างนะครับ ในเชิงของตัว performance นะครับ throughput ต่างๆนะครับ input output ที่เกิดขึ้นนะครับ ที่ผ่านกระบวนการ workflow ของตัวเครื่องจักรเหล่านั้นเนี่ยนะครับ มันมี pattern อย่างไรนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ที่สามารถจะนำมาทำการวิเคราะห์ แล้วก็ทำการต่อยอดในเชิงของงาน EAM ได้นะครับ ทีนี้พอเรารู้แล้วว่ามันมีข้อมูลที่เกี่ยวกับตัว asset อะไรบ้างเนี่ยคำถามคือว่าแล้วเราจะรู้ไปทำไมนะครับมันมีประโยชน์อะไรในการที่เจ้าของโรงงานเองเนี่ยนะครับอย่างเราเราเนี่ยจะจะต้องมาสนใจในข้อมูลเหล่านี้นะครับอย่างแรกเลยก็คือว่าตอนนี้เราอยู่ในยุคที่เป็นเอ่อ digitalization นะครับแน่นอนก็คือว่าการทำงานเนี่ยมันจะต้องเป็นแบบทำงานแบบ smart มากยิ่งขึ้นแล้วก็รวดเร็วมากยิ่งขึ้นมันก็จะเป็นในเชิงที่ว่าเราพยายามจะเปลี่ยนนะครับจากรูปแบบที่เป็น reactive แบบเดิมๆเนี่ยมาเป็นในเชิงของ predictive หรือว่าถ้าเป็นแบบ beyond เลยก็คือจะเป็นในเชิงของ prescriptive ละนะครับก็คือแทนที่ว่าเราจะต้องเป็นคนตั้งรับรอให้เครื่องจักรมัน break down เสียแล้วเราค่อยไปซ่อมเนี่ยเราจะเป็นคนเข้าไปซ่อมก่อนเลยนะครับโดยที่ใช้ตัวระบบหรือว่าข้อมูลที่มีการ define กันเนี่ยนะครับมาเป็นจุดเริ่มต้นเพื่อบ่งบอกว่าจะต้องมีการ action อะไรเดี๋ยวต้องไปทำการซ่อมบำรุงในส่วนของตัวเครื่องจักรหรือ asset ตัวไหนบ้างนะครับถัดมาเลยก็คือในเรื่องของความซับซ้อนในเชิงของเอ่อ production รายการผลิตนะครับในปัจจุบันนะครับแน่นอนก็คือในปัจจุบันเนี่ยจะสังเกตได้ว่าในในมุมของ consumer เองเนี่ยเขาก็มี requirement ที่อาจจะมากขึ้นถูกไหมฮะผู้ประกอบการเองหรือผู้ผลิตเนี่ยก็คือจะต้องมีการ invest หรือว่าต้องมีการทำการวางแผนในเชิง operation เนี่ยให้มันสอดคล้องกับ requirement ที่มันอาจจะซับซ้อนมากยิ่งขึ้นเช่นเดียวกันซึ่งก็ตามมาในเชิงของตัวการทำงาน workflow ใน production ภายในโรงงานนั่นแหละที่มันก็จะมีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้นไปด้วยนะครับการที่เรานำข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยนะครับมาทำการวิเคราะห์ประมวลผลเนี่ยก็สามารถที่จะลดทอนความซับซ้อนหรือว่าการทำงานที่มันยุ่งยากในภายในโรงงานเนี่ยได้เช่นกันนะครับแล้วก็เรายังสามารถที่จะนำข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยมาช่วยในเชิงของการตัดสินใจหรือว่า decision making เนี่ยได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับซึ่งเหมาะเลยกับทางผู้เจ้าของโรงงานหรือทางผู้บริหารนะครับคือยิ่งคุณมีข้อมูลที่พร้อมนะครับมี insight นะครับจาก data เหล่านั้นเนี่ยแน่นอนก็คือในเชิงของการทำตัว business planning ทำ strategy planning ต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับตัวธุรกิจของคุณเองเนี่ยคุณก็สามารถทำได้ดีแล้วก็ทำได้เคลียร์มากยิ่งขึ้นแล้วก็สุดท้ายเลยก็คือจากเศรษฐกิจโลกปัจจุบันนะครับเรื่องของตัวรายได้เรื่องของตัวอาจความไม่แน่นอนนะครับต่างๆนะครับรวมไปถึงเรื่องของตัวที่อาจจะกระทบในเรื่องของรายได้พวกนี้ครับตัวข้อมูลนะครับที่มาจากตัวโรงงานเองมาจาก asset ของคุณเองเนี่ยก็จะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่มาช่วยในเรื่องของการกำหนด direction นะครับของบริษัทของคุณเองนะครับว่าควรจะต้องไปทิศทางไหนหรือว่าจะต้องมีการเตรียมพร้อมวางแผนความเสี่ยงอย่างไรบ้างนะครับอ่านะครับซึ่งด้วยสิ่งที่ผมพูดมาเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะครับมันก็จะสะท้อนกลับมาเป็นเอ่อ benefit ให้กับตัวผู้ประกอบการเองนะครับเมื่อเรามีข้อมูลแล้วนะครับเรารู้แล้วว่าข้อมูลจะมาช่วยอะไรอะไรกับทางผู้ประกอบการได้บ้างเนี่ย แน่นอนเราก็จะเห็นถึง benefit ที่เกิดขึ้นนะครับ ก็อย่างแรกเลยก็คือแน่นอนตัว Data ที่มันมาจาก Asset พวกนี้ก็คือจะมาช่วยเรื่องของ improvement performance ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ breakdown นะครับ จากเดิมเนี่ยเราอาจจะมี breakdown ที่อาจจะถี่นะครับ ด้วยข้อมูลที่เรามีการ collect ตรงนี้เข้ามาในระบบนะครับ ตัวระบบก็จะสามารถช่วยวางแผน แล้วก็ช่วยลดทอนในเรื่องของตัว breakdown เนี่ยได้ดีมากยิ่งขึ้น นะครับ เราสามารถดูในเรื่องของตัว monitoring ดูเรื่องของ benchmark นะครับ ในเชิงของ performance ของเครื่องจักรแต่ละตัวได้นะครับ optimization ในเรื่องของพลังงานนะครับ การใช้พลังงานในแต่ละเครื่องจักรเนี่ยนะครับ อาจจะมีการ over consume นะครับ แล้วก็อาจจะไม่ได้ใช้ได้อย่างเสถียรมากเพียงพอนะครับ ซึ่งข้อมูลที่เราสามารถจะ collect มาจากตัว data จาก asset เหล่านี้เนี่ย สามารถที่จะเข้ามาช่วยนะครับ เป็นพระเอกในการ optimize ในเรื่องของตัวเครื่องจักรแต่ละตัวได้ รวมไปถึงเรื่องของตัว idle time นะครับ การวางแผนการผลิตในโรงงานเนี่ยแน่นอนก็คือจะทำให้มีการเพิ่มในเรื่องของ productivity มากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็รวมไปถึงเรื่อง asset utilization นะครับ แล้วก็เรื่องของ throughput ที่เป็น output ต่างๆนะครับ แน่นอนก็คือด้วยข้อมูลนะครับ เชิง operation เนี่ยที่มีการ collect เข้ามานะครับ ตัวระบบอย่างระบบ ไอ เอฟ เอส ของเราเนี่ยก็คือสามารถที่จะช่วย วางแผนจัดการแล้วก็ทำการรายงานผลเนี่ยย้อนกลับไปกับทางทีม user ที่เกี่ยวข้องได้นะครับ นอกเหนือจากที่มีการ improve เรื่องของ performance แล้วเนี่ยนะครับ ยังสามารถลดในเรื่องของตัว maintenance cost ได้นะครับ แล้วก็รวมไปถึง cost ในมิติอื่นๆด้วยนะครับ ที่เกิดขึ้นในโรงงานในในเชิงของ production เองนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนนะครับการทำงานในรูปแบบเดิมที่เป็น time based นะครับ ให้เป็น condition based มากยิ่งขึ้น หรือก็คือว่าแทนที่เราจะโฟกัสไปในเชิงของว่าจะต้องมีการกำหนด schedule ในการเข้าไปตรวจสอบเมื่อไหร่เนี่ย ก็จะเปลี่ยนเป็นว่าเมื่อไหร่ที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ condition แบบนี้หรือ event แบบนี้นะครับ ก็ค่อยส่งในส่วนของตัวทีม maintenance เข้าไปดูแลนะครับ ก็จะเป็นการเอ่อ utilize ในเชิงของทีมเนี่ยได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็ยังรวมไปถึงเอ่อเรื่องของ spare part inventory นะครับ แน่นอนแทนที่ว่าเราจะต้องมีการเก็บสต็อกมากเยอะแยะมากมายเลยเนี่ยครับ เพราะว่าเราในอดีตเราอาจจะไม่รู้ว่าเครื่องจักรเราจะเสียเมื่อไหร่ แต่ในปัจจุบันเนี่ยด้วยข้อมูลที่เข้ามารวมกับตัวเทคโนโลยีนะครับ อย่างเช่น เอ ไอ หรือว่ารวมถึงตัว ไอ โอ ที เนี่ยนะครับ มันก็จะช่วย ทำให้ทางผู้ประกอบการเนี่ยเข้าใจสถานะของตัวเครื่องจักรแต่ละตัวได้ดีมากยิ่งขึ้น แล้วก็สามารถวางแผนในเชิงของ inventory ได้ดีมากขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวที่เป็น emergency repair นะครับ ที่มันเป็นงานซ่อมแบบเร่งด่วนเนี่ยก็จะถูกลดลงไปเช่นกันนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือเรื่องของการทำ scheduling นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ labor เรื่องของ resource ต่างๆเนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะทำได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยข้อมูลที่เราสามารถ collect มาในส่วนของตัว asset นะครับภายในโรงงานของคุณเอง ฮะ อ่าทีนี้ในมุมของ ไอ เอฟ เอส เนี่ยนะครับเราก็ อยากจะให้ลูกค้าของเรามั่นใจนะครับว่าในยุคของ Maintenance ห้าจุดศูนย์ เนี่ย ลูกค้าหรือว่าผู้ประกอบการนะครับในตลาดเนี่ยมีซอฟต์แวร์ที่สามารถจะรองรับ requirement ใหม่ๆนะครับที่มันจะตามมาในตามมาในอนาคตได้นะครับก็จากในตัว solution set ของ ไอ เอฟ เอส เองเนี่ยครับเรามีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็มีการใส่ตัวฟังก์ชันใหม่ๆเนี่ยเข้าไปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัว Asset Lifecycle Management นะครับเรื่องของตัว Mobile Data Capturing ต่างๆนะครับเรื่องของตัว Work Scheduling หรือ Optimization นะครับที่จะมาช่วยวางแผนในเรื่องของทีมงานซ่อมบำรุงนะครับแผนการซ่อมบำรุงต่างๆพวกนี้มันก็จะอยู่ในส่วนของตัว Optimization and Scheduling ตัวนี้นะครับ แล้วก็ ในเรื่องของตัวที่เป็น Equipment Analysis นะครับเรื่องของ ไอ โอ ที Data Analysis ต่างๆนะครับ แล้วก็อีกฟังก์ชันอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับที่ณปัจจุบันเนี่ย ไอ เอฟ เอส เรามีการพัฒนาขึ้นมาในเวอร์ชันของ ไอ เอฟ เอส Cloud นะครับตัว EAM ก็จะเป็นเอ่อ โซลูชันตัวหนึ่งนะครับที่อยู่ในตัว collection ของ ไอ เอฟ เอส Cloud ตัวนี้เช่นเดียวกัน นะครับ เพื่อให้ ทางเอ่อเพื่อให้ทางลูกค้าเนี่ยมั่นใจได้ว่าตัวซอฟต์แวร์ที่ทางลูกค้าเนี่ยกำลังมองหาอยู่เนี่ยหรือแม้กระทั่งตัว ไอ เอฟ เอส เองเนี่ยจะเข้าไปตอบโจทย์เรื่อง requirement นะครับที่เอ่ออาจจะต้องสอดคล้องกับแผนในอนาคตที่ในเชิงของตัว EAM เช่นกัน นะครับ อ่ะทีนี้วันนี้ผมก็มีเตรียมในเชิงของตัวหน้าจอนะครับของ ไอ เอฟ เอส EAM มาให้ดูนะครับเพื่อให้ทุกคนได้เห็นภาพมากยิ่งขึ้นอย่างตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนหน้า visualization นะครับที่ทำการ connect เข้ากับตัวเครื่องจักรในโรงงานนะครับอย่างในหน้าจอนี้เนี่ยนะครับมันก็จะประกอบไปด้วย ข้อมูลนะครับที่เราสามารถจะ config แล้วก็ visualize ขึ้นมาให้กับทาง user แต่ละ กลุ่มนะครับได้สามารถทำการติดตาม สถานะหรือว่าสามารถที่จะเรียกดูข้อมูลสำคัญสำคัญได้นะครับไม่ว่าจะเป็นในในส่วนของตัว status นะครับของตัวเครื่องจักรเองที่มีการผูกไว้แล้วมีการลิงก์เข้ามาในตัวระบบ ไอ เอฟ เอส นะครับแล้วก็รวมไปถึงในเรื่องของตัวที่เป็นอาจจะเป็น error log ต่างๆนะครับเรื่องของ fault ที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับเรื่องของ error นะครับที่มันอาจจะมีการยิงมาจากตัวเครื่องจักรโดยตรงเองนะครับแล้วก็เราสามารถที่จะดีไซน์ในตัวของเอ่อหน้าจอของข้อมูลตรงนี้นะครับว่า ต้องการจะดูเป็นข้อมูลในเชิงไหนบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ device ต่างๆหรือว่า overview status นะครับที่เกิดขึ้นในโรงงานเลยอ่า ทีนี้จากหน้าจอ visualization ตรงนี้ครับเราสามารถจะคลิก drill down ลงไปดูข้อมูลในเชิง detail ได้นะครับอย่างในหน้าจอนี้เนี่ยก็จะเป็นในหน้าของ performance details นะครับที่ ลงไป ในแต่ละตัวของ Asset ละ อย่างตัวอย่างเนี้ยก็จะเป็นตู้แช่เย็นนะครับ ที่มีการลิงก์เข้ามาในตัวระบบ ไอ เอฟ เอส แล้วก็จะสามารถทำการเหมือนรับข้อมูลแล้วก็ทำการแสดงข้อมูลบนหน้าจอของ ไอ เอฟ เอส ตัวนี้ได้เลยนะครับ อย่างตัวอย่างเนี่ยเรามีเรื่องของตัว Asset Insights นะครับ ที่จะโชว์เป็น Asset Health แล้วก็ตัวที่มันเป็น Condition Score นะครับ ซึ่งข้อมูลเหล่านี้นะครับ มันมาจากการที่เราดึงพวกที่เป็น operational เอ่อ data หรือว่าตัวที่เป็น condition data จากตัวตู้แช่ในตัวอย่างตัวนี้ครับ เข้ามาประมวลผล แล้วก็ทำการที่แสดงผลออกมาเป็นในเชิงของ score ที่เป็นตัวบาร์แบบนี้นะครับทำให้เอ่อขึ้นอยู่กับว่า user เนี่ยเอ่อต้องการที่จะ visualize แบบไหนตัวนี้ครับในระบบของเราก็คือสามารถจะดีไซน์ แล้วก็สามารถที่จะกำหนดให้ตรงตามเอ่อการใช้งานของ user แต่ละคนได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ยังสามารถดูในเรื่องของตัว measurement นะครับ หรือว่าในเรื่องของ events นะครับที่มีการ feed เข้ามาจากตัว asset หรือว่าตัวตู้แช่ตัวนี้นะครับ อย่างเรื่องของ measurement เนี่ยในตัวอย่างตัวนี้นะครับ ก็คือเราสามารถจะเก็บค่าต่างๆ เข้ามาอยู่ในระบบ ไอ เอฟ เอส ได้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ humidity ความชื้นโดยเฉลี่ยนะครับ ตัว operation time หรือว่าเรื่องของตัวอุณหภูมินะครับ ซึ่งสามารถที่จะทำการ feed แล้วก็เข้ามาโชว์นะครับ เก็บเป็นข้อมูล log ในตัวระบบ ไอ เอฟ เอส นะครับ รวมไปถึงตัว Event นะครับ หรือว่าตัวที่มันเป็นเหตุการณ์ที่เราสามารถ config แล้วก็สามารถที่จะกำหนดได้ว่ามี Event อะไรสำคัญสำคัญ อยากจะให้ระบบเนี่ยทำการ feed เข้ามาแล้วมาเก็บที่ระบบ ไอ เอฟ เอส บ้างนะครับ เราก็สามารถจะกำหนดเข้าไปเรื่องของ speed เรื่องของตัว operation halt เรื่องของตัวที่เป็น unplanned stop อะไรพวกนี้นะครับ ก็สามารถที่จะกำหนดได้ แล้วก็ยังรวมไปถึงเรื่องของ alarm นะครับ หรือว่าเรื่องของตัวที่เป็น false error ที่เกิดขึ้น แล้วก็มีการส่งเข้ามาเนี่ยครับ ในระบบ ไอ เอฟ เอส EAM เราก็สามารถจะ keep track นะครับ ตัวที่เป็นข้อมูลเหล่านี้ได้เช่นกันนะครับ อย่างเช่นตัว alarm เนี่ยครับ เราก็สามารถโชว์เป็นตัวที่เป็นข้อมูล alarm ล่าสุดนะครับ แล้วก็สามารถจะ config เป็นในรูปแบบของ visualization ที่ user ต้องการได้นะครับ รวมไปถึงในเรื่องของตัว alarm นะครับ สามารถดูได้ว่าเกิด alarm ล่าสุดอ่าเรื่องโทษทีครับ เรื่องของ fault นะครับ สามารถดูได้ว่าสถานะตัว fault ล่าสุดเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะครับ แล้วมีการแจ้งเตือนมาแล้วกี่ครั้ง อ่าเนี่ยครับ ก็สามารถที่จะทำการ config ในหน้าจอรูปแบบการแสดงผลได้ตามที่ user ต้องการ แล้วก็เรายังมีการแสดงผลในรูปอีกอีกรูปแบบหนึ่งก็คือเป็นในเชิงของตัว calendar view นะครับ หรือก็คือว่าเราสามารถที่จะผูก calendar view ตัวนี้ไปกับตัว event ต่างๆนะครับ ที่มันมีการ feed เข้ามาจากตัว asset ได้เช่นกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัว status ในเรื่องของตัวที่เป็น fault ในเรื่องของ alarm เนี่ยครับ ก็สามารถรวมไปถึงเรื่องของแผนการซ่อมบำรุงด้วยนะครับ สามารถที่จะ feed เข้ามาแล้วก็โชว์ขึ้นมาในเชิงของตัวที่เป็น calendar view แบบนี้นะครับ ซึ่ง user สามารถจะกดคลิก drill down เข้าไปดูในแต่ละวันนะครับ เพื่อจะดูได้ว่าใน ในแต่ละ task หรือว่าในแต่ละ event ที่มันมีการ pop up ขึ้นมาเนี่ยครับมันประกอบไปด้วยข้อมูลอะไรบ้างนะครับมาจากตัว asset ตัวไหนนะครับหรืออย่างตัวเนี้ยครับมันเป็น anomaly detection ก็คือมีการ feed ตัว error เข้ามานะครับจากตัว asset เอง แล้วก็ในระบบ ไอ เอฟ เอส เนี่ยเราก็จะสามารถ keep track ได้ครับว่าใน asset ตัวนี้นะครับมันมี error อะไรเกิดขึ้นนะครับมันมี parameter อะไรที่มีการผูกอยู่นะครับวันที่หรือ period ที่มีการ log ในส่วนของตัว anomaly ตัวนี้มันเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะครับก็จะมีข้อมูลเหล่านี้นะครับประกอบอยู่สามารถที่จะทำการ search หาหรือว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ย user คือสามารถจะดึงข้อมูลเหล่านี้ไปทำการ วิเคราะห์นะครับทำเป็น dashboard ต่อไปได้เช่นกันนะครับ แล้วก็ในระบบ ไอ เอฟ เอส เนี่ยเราก็ยังมีในเชิงของการทำ forecast นะครับอ่าอย่างตัวนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์ในเรื่องของตัวความชื้นนะครับว่าในอนาคตอันใกล้เนี่ยนะครับคิดว่าจากสถานะปัจจุบันของเครื่อง ตัวนั้นเนี่ยในตัว asset ตัวนั้นเนี่ยครับความชื้นมันจะมี pattern หรือมันมีการวิ่งขึ้นลงยังไงนะครับตัวระบบของเราเนี่ยก็คือสามารถที่จะนำข้อมูล ต่างๆเนี่ยครับที่มีการ feed เข้ามานะครับสามารถมาพลอตเป็นลายกราฟแบบนี้นะครับเพื่อให้กับทางผู้ใช้งานเนี่ยสามารถรับรู้ได้ว่าจะต้องมีการทำเตรียมพร้อมในเชิงไหนมีการ action อะไรบ้างนะครับอ่า ก็แน่นอนครับว่าสำหรับระบบ ไอ เอฟ เอส ของเราเนี่ยเรามีการพัฒนาแล้วก็มีการเตรียมพร้อมในเชิงของตัว Solution เนี่ยให้สอดคล้องกับตัวเทคโนโลยีในปัจจุบันนะครับ คือในปัจจุบันเนี่ยเราก็จะมีการพูดถึงในเรื่องของตัวเอ่อ solution ต่างๆ มากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Digital Twins นะครับที่จะเข้ามาช่วยในเรื่องการทำ Simulation ของตัว Asset ต่างๆเนี่ยครับในระบบ ไอ เอฟ เอส ของเราก็จะมีเรื่องของตัว Solution ที่จะมารองรับในการ Connect กับตัว Digital Twins ของลูกค้าเช่นกันนะครับหรือว่าในเรื่องของตัวที่เป็น Simulation and Optimization นะครับเราก็จะมีตัว Solution ที่จะมาช่วยวางแผนเรื่องของ Resource แผนของทีมงานซ่อมบำรุงต่างๆนะครับหรือว่าในเชิงของตัว Preventive Maintenance พวกนี้นะครับเราก็จะมี Solution ตัว Simulate กับ Optimize ตัวนี้ครับมาให้กับทางผู้ใช้งานเนี่ยสามารถจะไปยกระดับการวางแผนนะครับในเชิงของงานซ่อมบำรุงซ่อมบำรุงได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็รวมไปถึงเรื่องของตัว Automation and Robotics นะครับที่เราก็จะมีในชุดของตัวที่เป็น Data Model หรือว่าตัวที่เป็น เอ พี ไอ นะครับที่เราสามารถรองรับแล้วทำการ integrate เข้าร่วมกับตัว เอ่อ ตัว robot robot นะครับในโรงงานของของผู้ประกอบการเองนะครับหรือว่าในงานของที่มันเป็น automation ต่างๆนะครับที่จะต้องมีการกำหนดเข้าไปในเชิงของ workflow พวกนี้นะครับเราก็สามารถจะไปผนวกแล้วก็ใช้งานเข้ากับเคสต่างๆนะครับในโรงงานของของลูกค้าหรือผู้ประกอบการได้นะครับแล้วก็ ด้านขวามือนะครับ เราก็ยังมีโซลูชันที่รองรับในเรื่องของตัว Intelligence นะครับ เรื่องของการทำวิเคราะห์ข้อมูลในเชิงต่างๆนะครับ การทำ Visualization นะพวกนี้ในเชิงของตัว Data เนี่ยครับ เราก็จะมีในเรื่องของตัว Dashboard นะครับ ที่มันเป็น Pre-built อยู่ในตัวระบบ ไอ เอฟ เอส Cloud มาให้นะครับ ซึ่งก็จะเป็นอีกโซลูชันหนึ่งนะครับ ที่จะทำการ ดึงข้อมูลนะครับ ในแต่ละส่วนเนี่ยมาประมวลผลแล้วก็ทำการ Visualize บนตัวแพลตฟอร์มของ ไอ เอฟ เอส Cloud ตัวนี้เลย นะครับ แล้วก็ยังรวมไปถึงเรื่องของ Augmented Reality นะครับ ที่ว่าในปัจจุบันเนี่ย ไอ เอฟ เอส เขาก็เริ่มมีการนำเคสในเรื่องของตัว Remote Assistant นะครับ หรือว่าเป็นการช่วยเหลือในเชิงของระยะไกลนะครับ ที่จะแสดงผลออกมาในเชิงของ Visual นะครับ ในรูปแบบของ ทรี ดี นะครับ อย่างเช่นตัว Glasses แบบนี้ครับก็คือจะเข้ามาผนวกเข้ากับตัวระบบแพลตฟอร์มของ ไอ เอฟ เอส นะครับ แล้วก็มีการ sync ข้อมูลระหว่างกันนะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัว Internet of Things นะครับ แน่นอนในการเชื่อมข้อมูลระหว่างตัวเครื่องจักรต่างๆนะครับ ในตัวเซนเซอร์นะครับ ที่จะมาผนวกใช้ร่วมกับตัวแพลตฟอร์มของเรานะครับ ณ วันนี้เราก็จะมีในเรื่องของตัวเซตของตัวโซลูชันตรงนี้นะครับ รองรับนะครับ รวมไปถึงในเรื่องของตัว เอ ไอ กับ Machine Learning นะครับ ที่มันก็จะมาช่วยยกระดับของข้อมูลที่มีการ feed เข้ามาเนี่ย ให้สามารถวิเคราะห์แล้วก็สามารถตีเป็น Insight ออกมาเนี่ยได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ เพื่อประโยชน์ของ User แล้วก็ทางผู้ใช้งานของของในโรงงานเองนะครับ ก็สำหรับ session ของผมในวันนี้ก็จะมีประมาณเพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้าท่านไหนนะครับสนใจหรือว่ายังมีคำถามเกี่ยวกับในเชิงของตัวงานซ่อมบำรุงนะครับ หรือว่าในส่วนของตัว Solution ของ EAM นะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปเยี่ยมชมนะครับ เว็บไซต์ของเราได้โดยสแกนตัว คิว อาร์ Code อันนี้นะครับ หรือว่าถ้าอยากจะได้คำปรึกษานะครับ สามารถติดต่อมาที่อีเมลหรือว่าโทรศัพท์ที่ขึ้นในบนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ ทางผมเองแล้วก็ทีมงาน Alphast ยินดีที่จะให้คำปรึกษา แล้วก็พูดคุยกับทางผู้สนใจทุกท่านนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ